เอานะสวัสดี farmer ทุกคนกันด้วยนะ กลับมาอีกครั้งในเกม Stardew Valley ฮะวันที่หนึ่งฤดูร้อนปีที่สองครับ โอ้โหบอกเลยว่าวันนี้งานหนักแน่ๆ หลังจากคลิปก่อนที่เราซ่อม community เสร็จไปนะ เดี๋ยววันนี้เรามีแผนที่จะทำการ ไม่ใช่มีแผนสิ เราต้องทำการปลูกผักใหม่นะ เพราะว่าสตรอเบอรี่เราไปหมดละ อันนี้เป็นร้านปีแอร์เปิดเจ็ดวันแล้วนะฮะ จากปกติที่จะปิดวันอังคาร แต่วันนี้ก็เปิดทุกวันนะครับผม โอเค อยู่ที่เวลาแล้ว แต่ค่าเรื่องเวลาเราก็สามารถแก้ได้อีกนะฮะ เดี๋ยวต้องรอไปดูช่วงท้ายเกมอะเกาะขิง โอเค แล้วก็เอาผลไม้เอาของที่เราสะสมมาทั้งหมดไปขายนะผลผลิตจากสัตว์ก็ไปขายด้วย เพราะว่าเราต้องใช้ตังค์เยอะมากนะสำหรับเดือนแรก เราจะไปซื้อเมล็ด starfruit มาปลูกกันนะครับ บอกเลยว่าเมล็ดอย่างเดียวนี้ก็แพงเหมือนกันนะ starfruit เนี่ย แต่ค่าเทียบกับเงินที่ได้มาก็เก้าสิบกว่าขวดอะได้มาสองแสนกว่าก็น่าจะคุ้มอยู่นะ โอเค เข้าฤดูใหม่ก็ก่อนจะไปซื้อ starfruit ก็ซื้อผลผลิตฤดูกาลใหม่ให้เรียบร้อยฮะเพราะว่ามีบางชนิดที่เราปลูกยังไม่ครบนะฮะ มันจะมี achievement ที่ว่าปลูกส่งผักขายทุกชนิด สิบห้า ชนิดด้วยนะ ก็เอาซื้อไปเผื่อไว้โอเคแล้วก็ไปซื้อเมล็ด starfruit ซะให้เรียบร้อย ซื้อไปเลยฮะ ผมคำนวณดูแล้วมันใช้ประมาณห้าร้อยแปดสิบกว่านะ แต่ว่าซื้อไปสักหกร้อยเผื่อไว้ เผื่อปลูกในเรือนกระจกด้วยนะ โอเค แล้วก็ว่าจะมาอัพบ้านกับโรบินนะ แต่ก็มาเจออีเวนต์ของลุงลีนัสซะก่อนนะครับผม ก็เป็นความเห็นใจจากโรบินนะ แต่ว่าเราก็เห็นใจนะ แต่เราเคารพในการตัดสินใจของเขาฮะ นี่โอเคลุงกูแกลุงแกก็ขอบคุณเรานะฮะ ลุงแกก็เออนับถือเรา เพราะว่าเรานับถือลุงแกไงครับเราให้เกียรติไง เราให้เกียรติทางเลือกของแต่ละคน โอเค ไป ลุง เจอปืน ลุงก็ได้กลิ่นอะไรไม่รู้หอมหวานแล้วก็กระโดดไปเลยฮะ โอ้โห อย่างเร็ว โอเค แล้วก็มาอัปเกรดบ้านสักหน่อย สามวัน โอเคฮะ หลังจากกลับมาฟาร์มก็ไป เคลียร์ฟาร์มไปเรียบร้อย ลงเมล็ดซะ วันนี้ไม่น่าจะได้ทำอะไรแล้วนอกจากเนี้ย เพราะว่าแค่ลงเมล็ดนี่ก็ กินเวลาไปอย่างทั้งวันอะแทบจะไม่ทันอะต้องรอน้องจูนิโม่อะถ้าน้องจูนิโม่มานี่น่าจะสบายขึ้น แต่มันน่าจะ late game แล้วแหละ ช่วงนั้นน่ะ น่าจะไม่ได้ปลูกเยอะอะไรขนาดนี้แล้ว โอเค ลงเมล็ดเสร็จก็เข้านอนครับ หมดไปอีกหนึ่งวัน โอเค เฮ้ยแต่มันเริ่มโตแล้วเราก็โอเคนะ ดูสิ นี่แหละ คือปกติปลูกในเรือนกระจกก็ได้เยอะอยู่แล้ว แต่เขาปลูกข้างนอกนี่โอ้โหน่าจะแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะสามร้อยสี่ร้อยต้นอ่ะ โอเค แล้วก็เอาเมล็ดที่เราซื้อมาจากร้านเปียมาลงด้วยนะ โอเค อันนี้ลงช้าก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันใช้เวลาเติบโตไม่ได้เท่านี่ ลงเบื่อๆก็ลองวิ่งลงไปข้างล่างคือวิ่งลงไปข้างล่างฟาร์มก็ไปเจออีเวนต์ของเพนนีนะครับ ก็เป็นเพนนีกำลังสอนเด็กๆอยู่เป็นครู บางทีชีวิตเราก็อย่างนี้นะ ไม่สมเหตุสมผลนะฮะ ไม่มีโรงเรียนแต่มีครูกับนักเรียน เอาประมาณนี้แหละ โอเค ก็เป็น event service นะฮะ เฮ้ยอเล็กแบกคูเฉยไอเวนี่มาแบกเพนนีได้ไงไอ้น้อง ก็เป็นการแซวกันไป เกียเพนนีแล้วก็ถามเราว่าอยากมีครอบครัวไหมแล้วก็บอกเลยว่าแน่นอนฮะอยากมีครอบครัวใหญ่ๆด้วย โอเคแล้วเพนนีก็ตอบว่าเอ้ยดีใจจังเหมือนกันอ้าวเฮ้ยนี่มันหวานเจี๊ยบสิครับแบบนี้โอเค หลังจากที่คุยกับเพนนีเสร็จก็มาทำฟาร์มต่อ ได้กำลังใจละโอเคลงไปให้หมดเลยซื้ออะไรมาบ้างลงไปให้หมดเลยแต่ว่าอิริเดียมเราไม่พอแล้วนะ อิริเดียมผมหมดไปแล้วกับสปริงเกอร์เนี่ย ต้องใช้อีกห้าอันในการซ่อมเรือแต่ว่าไม่มีแล้วอะ อย่างสวย โอเค สองวันแรกของเดือน แทบจะเป็นอย่างนี้ปกติอยู่แล้วนะช่วงต้นเกมก็คือไม่ได้ทำอะไรอะฟาร์มอย่างเดียวอะทำฟาร์มอย่างเดียวเลย สองวันแรกนะแต่ว่ามันก็สบายหน่อยตรงมีสปริงเกอร์นะ โอเคนี่เสร็จแล้วก็ไปคุยกับปีแอฟ มาซื้อไอ้นี่เมล็ดหญ้าไปปลูกหน่อยเพราะว่า น้องสัตว์กินกันเยอะเหลือเกินมันขึ้นไม่ทันมันงอกไม่ทันอ่ะ คือต้องเอาไปปลูกเพิ่มเลยอ่ะไม่ได้ซื้อสูตรมาด้วยแล้วก็ไปรับ quest ด้วยเพราะว่าสองวันแรกลืมไปฮะมันวันจันทร์อ่ะ ปกติต้องมารับ quest กระดานก่อนว่าจะทำอะไรก็รับ quest พ่อมดไปรับ quest พ่อมดเสร็จก็ไปลงเหมือง หาไอ้เขาเรียกอะไรอะไอ้เม็ดเขียวๆอ่ะผมก็จำชื่อไม่ได้ละ ก็ไม่ drop ฮะ drop drop ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ได้ของที่ไม่ค่อยได้ใช้นะได้อิริเดียมมาสามก้อนอะถลอมแล้วนะ ลงเหมืองทั้งวันแต่ว่าแทบไม่ได้ใช้ระเบิดเลยนะก็จบวันไปอีกหนึ่งวันน่ะ นี่แล้วก็มีของเล่นใหม่มา หลังจากที่โจจ้าล้มละลายไปนะก็เกิดฟ้าผ่ามาแล้วก็นี่ฮะสิ่งที่เราต้องทำต่อไปเดี๋ยวจะได้ทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปหน้า